โอ้ สวยงามมาก แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบน ที่นี่ เจดีย์ อะไรนะลืมชื่อละ โอ้ ขึ้นมาข้างบน มีอะไรมากมาย เราจะสามารถชมวิวได้ไกลๆ ว้าว สวยมาก
สวัสดีครับ ใจเย็นๆยังสวยอีกนาน โอ้โหได้หมอกสวยวันนี้
ทางมาแต่แต่ในโฮถึงร้านกาแฟค่ะ
ครับ
สวยมาก
สวยครับขอบคุณมาก แต่ละวันจะไม่เหมือนกัน นี่มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากเชียงราย
เลอโอ้โห
<laughs>
ไม่ธรรมดาคนเหนือก็ต้องมาเที่ยวทะเลนะเพราะเราเห็นเขาเยอะ
พอดีมาทำงาน
อ๋อนะฮะ
มาทำงานอาทิตย์เดียว
เหรอฮะอ๋อครับโอ้นี่โชคดีได้ทะเลหมอก นี่ได้บัวตองแถมด้วยไหมฮะ
เออนี่เนี่ยสวย
ครับ
นี่ต้องถ่ายบัวตองไปเนี่ยสวย
เป็นโฟกาวเนอะ
ใช่ใช่
แล้วไปแม่อุคอยังฮะ
ก็ไปนอนคืนหนึ่ง
อ๋อได้จ้ะ
<laughs>
ผมก็นะเพราะช่วงนี้จะเริ่มเหี่ยวแล้วเนี่ยนะมันเต็ม
อ๋อเหรอฮะ
มันเต็มที่แล้ว
เราก็บอกว่าเดือนหนึ่ง
เมื่อ ก็เดือนหนึ่งแต่เมื่อสองวันมันเจอฝน
อ๋อ
อ๋อ
ครับ
เออฝนมันทำให้ดอกไม้เจ๊งนะ
ครับมันจะเน่าแล้วก็เหี่ยวเร็วแล้วปีนี้มันบานเร็ว
อ๋อตาย อ๋อเหรอ ดีนะเราไปมาเดียว
ผมไปวันที่สิบหกนี่ไปวันที่เท่าไหร่มั้ง สิบหก
ไปวันที่เท่าไหร่
แล้วแล้วพวกนี้มันต้องถ่าย
ไปวันเสาร์อะฮะ
อ๋อน่าจะวันเดียวผมไปวันอาทิตย์เออวันเสาร์เช้าเหมือนกัน
ไปวัน ไปวันเสาร์
โอ้วันเดียวกันแล้วกัน
แต่ค้างคืนหนึ่งแล้วก็วันอาทิตย์อีกตอนเช้า
ครับ
เราก็ถึงมานี่
ครับผมก็ค้างที่นั่นแหละที่อุทยานนะนะ สวยขออนุญาตนะ
ไปแล้วไปปังอุ๋งเลยไหมยัง
ไปมาแล้วเมื่อวานนี้ <laughs> คนเยอะเหมือนกัน
แล้วปังอุ๋งไปพรุ่งนี้
เลยฮะได้ครับ เข้าปางอุ๋งแล้วเข้าบ้านทับไทยเนาะ
ไปนะนานเนี่ย
คนคนขอบฟ้ามาบางทีพอขึ้นแล้วไม่เห็นอะไรสวยแล้วบางที
นั่นน่ะสิไม่แต่แต่ สงสัยจะรอขึ้นเขาฟังเดี๋ยวทำงาน
อ๋อนะอ๋อวันนี้ทำงานแล้วเหรอครับ
ทำงานแต่ว่าแล้ววันวันเสาร์
ครับครับ
ขึ้นมาอย่างต้นนะ
แล้วมือถือง่ายที่สุดสวยด้วยไวด้วย
นะใช่ไหม
ว่ามือถือถ่ายง่าย
มือถือมันใช้ข้อมูลกว้าง
นะ เอ ไอ มันเก่งอยู่เลยเนาะผมว่านะแต่มัน แต่ว่าถ้าเอาไปแต่งสุดๆมันก็สู้กล้องไม่ได้นะเพราะกล้องมันเฉพาะนะ แต่ว่าบางครั้งไม่น่าแต่งเติม ง่ายๆผมว่ามือถือนะไวกว่า อ๋ออาจารย์ลงฟาดเห็นแล้วครับ ก็มีความสุขนะเพราะคนตั้งใจมาเที่ยวเนาะ มายากแล้ว ไม่ผมมาทาง ทางปลายนะไอ้แม่ เข้าไปที่สวนลอง ไอ้ search ดูนั่นฮะสวนสนบ่อสวย้มากครับมันเป็นนั่นอ่ะของออปเขาไงเขาแล้วบ้านเขามีเคเฟ่มีอะไรแล้วถ้าไปโชคดีได้เจอหมอกที่นั่นนะนะที่ตรงนั้นนะครับ
เย
สวนสนหอดฮอดอ๋อแค่ฮอดเองเหรอ
อ๋อในสวน ใช่
เอ่อ
มันใกล้ๆกับสวนสนบ่อแก้วอะครับ
จองอู จองคู
แต่นี่มันของอปเขาทำสวยอะบ้านมีเฟรมอะไร มีที่พักดีๆครับลองลองชมดู สวยมากครับ ผมนะโชคดีได้เจอหมอก
เอ๊ะเขามีที่พักด้วยเหรอ
มีครับมีที่พักอุ้ยจองยากที่สุดจองกันหลายเดือนกว่าจะได้
มันเป็นอะไรอ่ะมันเป็นของอะไร
มันขององค์การอุตสาหกรรมป่าไม้
อ๋อของป่าไม้
อป ครับอป
อ๋อ ไปจองซะหน่อย
นะฮะ ไม่ทางนั้นวิสาหกิจครับ
ก็มีเต็นอยู่เนี่ย
ลองดูหน้าเพจนะครับ ได้นะ
แล้วนี่ไปนอนคืนนึงเหรอ
นอนคืนตอนแรกผมไปเขาที่นั่นเสร็จแต่รถผมมันนอนได้ผมก็กะพอเช็คไปทีปรากฏว่าเขานั่นพอดีมีโรงแรมว่างห้องผมก็เลยนอน โรงแรมคือละหกร้อยเองอ่าแต่พัดลมนะหกร้อยโอ้ยช่างมันมันเย็นอยู่แล้ว
ไม่แต่พูดถึงแต่แต่พูดถึงมันมันมันก็มันมันดังเหรอมันจะมีคนไปนอนเยอะเหรอ
โอ้ย
ไม่เห็น
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ยืนบังเจดีย์
เขาก็จากไอ้นั่นไปทอดแล้วจากจอมทองไปทอดแล้วใช่ไหม
เฮ้ย ถอยไปหน่อยได้ไหมมันใกล้จัง
ใหม่ครับก็เข้ามาก็ทอดเลย
เออพอแล้ว
แต่ผมว่าไปวิ่งทางแม่สะเรียงนะครับ
นี่
ใช่จอมทองผ่านท่อเป็นแม่เสลียง
ครับครับ
หนึ่งสองยิ้มหรือยัง ค่อยหาดินสอเขียนคิ้วไม่เจอ
หรือไม่ก็สว่างโล่ไปเลยไหม
ว่าจะเรียกอาจารย์ก็เกรงใจอยู่กลัวคนทั้งหลาย
ย่างบ่ไหวนะคนเฒ่าเลยบ่อยากขึ้น
นี่ขึ้นได้หมดเลย ขึ้นบ่ไหวแต่ซุ่มบ่เคยขึ้นนะก็ได้แม่ได้หมดแหละแต่แม่ก็จะตามคนอื่น
แต่เป็นโรงพยาบาลสมเด็จย่าแห่งเดียวนะที่ใช้ชื่อย่านะ
อืม กันคือเป็นเขียวนี่
นะ อย่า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 
วิดีโอบ่
อืม
อ่ะ ไปจ้ะ ตั้งหมอกลายๆหมอกกำลังมาใหญ่ๆเลย เออส่งอยู่ อืมสวย
พระอาทิตย์ขึ้นที่นี่ไม่เหมาะที่ถ่ายพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ
อ่ะพอละ
โอ้เจ้าหันกล้องแล้วก็จะเหยียบกล้องได้อย่างไรเนี่ย
นักท่องเที่ยว
อาจารย์ไปไหนแล้ว เสื้อผ้าสวยมากเอาหัวเขาเอามาขายอ่ะ
ยังไม่ได้ดูเลย
อ๋อเจ้ายังไม่ดูนะพี่ก็เห็นแล้วมันสวยมาก
สวยข้างบนก่อน
ไป มาทางนี้
เออเออ
จับมือเดี๋ยวไม่พาลงไป แก่แล้ว เออ ไม่เดี๋ยว นี่ ขนาดนี้กำลังดีนะเราว่านะ ไม่ใหญ่ไม่หก
อันนี้เรามา ข้างหลัง โบสถ์ไหมวิหาร
ฝรั่ง
ข้างหลัง โบสถ์หรือวิหารไม่รู้อะ
เออนี่
ตรงนี้มันจะ มันสามารถมองได้รอบทิศทางที่นี่ชื่ออะไรนะ อะไรจางหมู่อะไรสักอย่าง
อ่าบอกถือแบบบอกเขาว่าถือแล้ว
เออ ตอบไม่ได้แล้วโอ้หมอกหมอกเยอะมาก
อืม หมอเราทิศทาง อืม
หมอกนะ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
จึกกระจุยจึกกระจุยจึกกระจุยกระรอกขาวเหรอ
เออกระรอกขาว
เห็นแล้ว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 
นี่ฝรั่งมาตายอยู่นี่อีกบอก
หืม
ภาษาของเขานี่
ก็ดูหน่อยก็ดูหน่อย
ไม้มันบังนะ
อืม
มันไม่บังก็จะชัดเจนมากเลยสวยมาก
ไม่เป็นไรถึงบางก็สวย ถ่ายให้มันสวยยังไงมันก็สวย
อืม เออสวยมากกิ่งไม้ไม้ค่ะ
เหมือนกรอบรูปอะเนาะ
อืม
นี่
สวยมาก
ตอนนี้หมอกหนาหมอกกำลังหนาเดี๋ยวตามไปเก็บภาพอีกทีหนึ่ง อาจารย์บ่พาคณะมานี่บ่ เขาปั่นอันนี้ ท้าวเวสสุวรรณสวยมากอะ เอ้า ได้ถ่ายรูปให้ยายเนียงแม่นยายเนียงบ่บ่แม่นดอก
ได้
บ่แม่นบ่แม่น
ไม่น่ารอด
คนอื่น
แต่แสงสวยอะ
ทำผู้ชาย
ไม่ใช่
นั่ง
เออแม่นยายเนียงยายยายเกลี้ยงยายเกลี้ยง
นั่งยืน
นี่เขาจะให้เอาหัวดูนะ ภาพมุมนี้สวยมากเลย
ไหวไหม เดี๋ยวผมตูนตูดให้ ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวขึ้นเลย
เจ๋งเป้าเจ๋งเป้า
เดี๋ยวขับขึ้นเลย มันจะตุ๊ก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 อะไร
เอาว่าค่อยก็อยากได้ผ้าเหมือนกัน
พี่ใหม่ ไปไหนต่อนี้
แม่อุคอครับ
อันนี้ต้องมาดูตอนเย็นอันนี้จะเป็นทิศตะวันตก
นี่จะตกเวลาสิบแปดนาฬิกายี่สิบสองนาทีแสดงว่าโอ้โห
ต้องมาดูพระอาทิตย์ตกที่นี่ อืม
ขยงขยง
งานโมโต้เคยมีบ่หางานโมโต้นะ เคยคือกันบ่ มันสิเคยเห็นไหมยัง โอ้ยตรงนี้บังมิดแล้วมองเห็นอะไรแล้ว หมอกหนาเกิน นู่นตรงนู้นสลับซับซ้อนได้อยู่
ต้นตะปูยักษ์ มันจะตกเงินต้นตะปู
ไม่ใช่บ่
เออ
ไม่ใช่นะ
ตะปู
ไม่ใช่ตะกูไม่ใช่แบบนี้
ต้นตะปู
ตะ ตะกูไม่ใช่แบบนี้นะ เอานั่งหน่อยถ่ายวิดีโอแล้วเนี่ย เออยืนก็ได้นะ ไปยืนบ้างอมอนนั่นเห็ดหยังอ่ะ อืมเออ คุยกับมันหน่อยก็ได้
คือ เซ็ตแฟนให้แล้ว เออ
แสงสุดท้าย
แต่ว่าบ่งามบ่ดีดีบ่ขึ้นมาตั้งผีเลยหนีบ่ได้เนาะ
แม่ฮ่องสอน
แต่รถจริงๆไม่มีมันมีเรื่องอะไรมันชอบยิงมามันไม่
พระอาทิตย์ตกเวลา แปดยี่สิบสอง มาโทษกับสร้างก็ทั่ว
ก็มี
พระพุทธมหาจักรพรรดิมิ่งมงคล ตอนนี้หมอกหนาจนมองไม่เห็นภูเขาอะไรเลย หมอกหนามาก ไม่เห็นอะไรเลย มองไม่เห็นภูเขาอะไรเลย เพราะว่าหมอกหนามาก
สามพันสองร้อยให้อาจารย์สองร้อยโรงเรียน เขาให้นั่นเลย
หมอกหนามาก ภูเขาอยู่ข้างหลัง แทบมองไม่เห็น มองไม่เห็นเลยภูเขาอ่ะ หมอกหนามาก ดูภาพมุมกว้างแล้วกัน อือฮึ สวย ความสวยมีหลายมุมมอง ณ จุดที่เราเดินลงมาเมื่อกี้นะ เดี๋ยวจะขึ้นไปถ่ายรูป ฝั่งนู้นไปเป็นลานจอดรถ เข้ามาดูเจดีย์โดยใกล้ๆ บูชาโคมไฟลูกละเก้าสิบเก้าบาท จุดบูชาดอก ตอนนี้กำลังบูรณะอยู่ตอนนี้เทพื้นก็ น่าจะปูหญ้า เออ น่าจะปู อิฐ ปูอิฐแน่เลย ที่นี่จะเป็นแผ่น ศิลปะพม่าเนาะ เขาก็จะเป็น แผ่น เขาเรียกอะไร สังกะสีฉลุลาย วัดพระธาตุดอยกองมู พระก็จะเป็นศิลปะพม่า กำลังบูรณะอยู่ หมอกหนามากมันมองไม่เห็นอะไรเลย อ่า ตรงนี้เป็นจุดชมเมืองเลย แต่ตอนนี้หมอกมันหนา มันหนามาก มันไม่เห็นอะไรอ่ะนะ แทบจะไม่เห็นภูเขา จริงๆตรงนี้เป็นจุด ที่จะถ่ายรูปได้สวยนะเนี่ย พอชมพระอาทิตย์ขึ้น วิหารหลวงพ่อทันใจ ตอนนี้หมอกมากินพื้นที่ป่าตรงนี้ละ
อันเนี้ยเอาฝากให้เมื่อกี้อยากเจอแม่ เออ ลงรถมันขี่รถตามจอดรถปุ๊บมันวิ่งมาก่อนเลย เจอแต่ประทัด อุ้ยแม่นี่สวย สวย อันนี้สวยเลย เออ นี่สวย ยิ้ม
นอกจากนั้นแถวนี้ยังมีร้านรวงเยอะมากเลยนะ ไม่รู้ว่าพี่ภัยไปดูผ้าอยู่ตรงไหน อืม สวยมาก เอามาตัดแบบนี้ แบบเบาๆ ราคาเบาๆก็มี อย่างนี้ ฝั่งนี้ค่อยถ่ายมาจาก ข้างบนไหม ไม่ใช่นะ อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่ง ตรงนี้ไม่หนาเท่าไหร่